สวัสดีครับ วันนี้นะครับ ผมได้ยางมาอีกแล้วเพิ่ง ได้มาสดๆ ยกขึ้นรถเมื่อกี้นะครับ อันนี้ก็อยู่ที่ปั๊มน้ำมัน นะครับ กำลังเดินทางกลับบ้าน ชุดนี้มาทั้งหมด 8 เส้นนะครับ เป็นยาง Dunlop นะครับ เป็นยาง Dunlop 215/65 R16 นะครับ ช่วงนี้ขอบ 16 มา ขอบ 15 ไม่ค่อยมีครับ นะได้มาใหม่ๆนะครับ ถอดจากรถป้ายแดงใหม่ๆนะครับ ยังไม่ได้ล้าง นะ ท่านใดสนใจก็ สอบถามขึ้นมาได้นะครับ ถ้าล้างนี่ก็เจ็บเลยนะครับ แล้วก็จะมีน็อตล้อนะครับ ตัวยาวนะครับ แถมให้เหมือนเดิมนะครับ ตัวนี้ Dunlop นะครับ ราคาอยู่ที่ 1,200 เอ้ย 12,500 บาท ครับ Dunlop ฮะ ตัวนี้ปี 2022 นะครับ แล้วก็อีกชุดหนึ่งจะเป็นปี 2021 แต่ว่า มันจะเป็นปลายปีครับ สัปดาห์ที่ 50 ก็ประมาณธันวานะครับ ก็ถ้าเทียบกันแล้วก็ ยางก็ไม่ใหม่นะครับ เท่ากันนะครับ ก็เหมือนเดิมครับ สวยเป็นยางเกรด A นะครับ ถอดจากรถป้ายแดงนะครับ Revo นะครับ อันนี้ให้ดูคร่าวๆก่อนนะครับ เดี๋ยววันหลังจะมาอธิบายให้ฟังนะครับว่ายางถอดรถป้ายแดง มันดีอย่างไร นะครับ บอกได้คำเดียวครับว่า ทน ใช้นานคุ้มค่า นะครับ โอเคนะครับ วันนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้ก่อนนะครับ